สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินอีกสักหนึ่งแปลงเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปแบบฉบับเต็มเนาะเอาแบบว่าวิ่งเข้ามาดูงานก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้ก่อนตอนนี้นะคะ ก็มีทีมงานของ โอนะคะ เริ่มมาติดป้ายที่ดินแปลงนี้นะแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวเนาะ ยังไม่ได้รีวิวให้ทุกท่านเห็นที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ คลอง 14 ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาประมาณ 7.5 กิโลเมตรก็จะถึงตรงนี้ แปลงนี้มีอยู่4ไร่กว่าๆนะคะ ตามโฉนด มีอยู่ 2 แปลง ราคาเจ้าของตั้งไว้ 480,000 ต่อไร่ เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนี้นะคะ เป็นถนนเขาเรียกว่าถนนคลอง 14 ก็อยู่ตรงนี้ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมา 7.5 กิโลก็จะถึงถนนตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะมีซอยเข้ามาเพื่อจะผ่านตรงนี้นะคะนี่ ก็ตรงนี้ยังไม่มีคนอยู่ เลยนะคะ แถวนี้ก็ยังเป็นทุ่งนาเป็นที่ดินจัดสรรที่ปล่อยทิ้งไว้ ก็จะเป็นลักษณะรกร้างมีต้นไม้เยอะๆนะคะ นี่เลยอ่ะแปลงที่จะขายก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือถนนสาธารณะนะคะ สาธารณะก็ยังมีหญ้าเต็มไปหมดเลย นี่ที่ที่จะขายก็จะอยู่ตรงนี้มีอยู่2แปลง แปลงละ4ไร่กว่าๆนะคะ ทางเจ้าของขายราคาไร่ละ 480,000 ก็เดี๋ยวจะขึ้นป้ายแล้วจะให้ทุกท่านชม ที่ดินจริงว่าเป็นแบบไหน แล้วก็รวมถึงบริเวณรอบๆว่าเขาทำอะไรไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ อันนี้นะคะทีมงานเริ่ม ประกอบป้ายเพื่อจะตั้งในที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่วันนี้ก็แวบเข้ามาดูหน่อยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เรายังไม่ได้รีวิวค่ะ เดี๋ยว ยังไงรีวิวแล้วจะให้ทุกท่านชมแบบฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือให้ดูก่อนใครที่ติดตาม ที่ดินราคาถูกๆ ราคาย่อมเยาวนะคะ จะเก็บไว้เก็งกำไรหรือจะเก็บไว้ ปลูกที่พักอาศัยก็ดีนะคะ ตรงนี้อ่ะแปลงที่เราจะขายก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ แต่ว่าด้วยไม่มีคนอยู่ด้วย ไม่มีใครเข้ามาทำประโยชน์อะไรแถวนี้มันก็เลย อาจจะไม่เห็น ที่ดินที่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้ก็จะมี แปลงนี้นะคะ ที่ถมแล้ว อันนี้คืออีกเจ้านึงไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกับที่เราขาย อันนี้คือติดถนน คลอง 14 เลยตรงนี้นะคะ แปลงที่เราขายก็ตรงนี้จะเป็นที่ดินแบบ คล้ายๆแบบเป็น บ่อน้ำแล้วก็เป็นดินส่วนหนึ่งตอนนี้รกมากมันก็อาจจะ มองไม่เห็นเท่าที่ควรเนาะถ้าใครสนใจจริง ๆ ก็ ลองแวะเข้ามาดูเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ด้วยตัวท่านเองก็ จะดีมากๆเลยจะได้รู้ว่าของจริงเป็นแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วเจ้าของแปลงนี้นะคะ มีขายฝั่งนี้ด้วย แปลงใหญ่เลยนะคะเนี่ย7 ไร่กว่าๆนี่ก็ราคาเดียวกันนะคะ 400,000 กว่าแล้วก็ฝั่งนี้4 ไร่กว่า2แปลงนะคะ ก็ขายเหมาเลยไร่ละ 480,000 รวมค่าโอนภาษีให้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปยืนมุมตรงนี้นะคะ จะถ่ายให้ทุกท่านชมหันกลับมาฝั่งที่โอยืนอยู่ณตอนนี้ค่ะ นี่ขายตามป้ายนะคะ4 ไร่ 3 งาน 88 ตารางวา ตอนนี้นะคะที่โอเดินอยู่ตรงนี้คือถนนสาธารณะค่ะ แต่ว่าด้วยสภาพปัจจุบันนะคะ ไม่มีรถเข้าออก ก็จะประมาณนี้ ปกติแล้วตรงนี้ก็ขับรถเข้ามาได้นะคะ วันนี้ฝนตก เราก็เลยเลือกที่จะเดินเข้ามาชมที่ดินตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะคะ อันนี้ก็เรามายืนอยู่อีกมุมหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วแปลงนี้ทางเจ้าของก็ขุดบ่อไว้เป็นที่ดินแบบพื้นดินเต็มส่วนหนึ่งไว้แล้วนะคะ ลักษณะของที่ดินก็ ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เราให้ดูรอบๆด้านหน้านะคะ ที่อันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะ ก็มีบ้านอยู่บ้างแล้วนะคะแถวนี้ ตรงนี้นะคะก็มีเสาไฟฟ้าเข้าถึงตรงนี้แล้วใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ที่ของเราค่ะ แต่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยค่ะ